โอ้โห เสียงเปิดตัว <laughs> ครับสวัสดีครับผม วันนี้ผมก็มาอีกครั้งนะกับ Monster Hunter World Iceborne นะครับ มาแล้ว เดี๋ยวรออีกคนนะฮะ เราพี่ Boonsiri ก่อนนะฮะ พี่ Boonsiri เขาจะมาไม่เอ่ยมาเว้ย มาช้าอะไรก็มานะฮะคนนี้ มาแล้วพี่ยุ่นเรามาแล้ว คนนี้กดไลค์ให้นะครับ คุณ Monster Hunter ครับ โอ้โห คิดถึงจังเลยครับ หาคนแบกอยู่ครับผม <laughs> พี่เล่น PS4 ใช่ไหมครับหลังได้ครับผม ใช่ครับผมเล่น PS4 ครับผม เดี๋ยวกดอะไรวะ สวย โอ้โห 1 2มีอะไรก็ยิงไปแล้วลื่นแล้วลื่นแล้ว <laughs> เอ้ยลื่นอีกหลองแล้ว <laughs> มันหนีไปแล้ว เอาเลือดไป ฟัน เอาเลือดไป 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 ปั๊มยาสู้ โอเครอด ฟัน โอ้ย เอาฮอนไป เอ้ยมันจะหนีไปไหนวะ เอ้ยจะมีคนตาย กินยา ยา กินยา กินยา โอ้ย <laughs> ยิวไม่ทัน โอเค เยี่ยม เก็บของ
Excellent.
แป๊บแป๊บ โอ้โห ไป เกาะ โอ้ย เอาอย่างนี้เลยเหรอ กินยา กินยาสู้ กินยา โอ้โห โอ้ย ตายก่อน โทษที โทษที มอดไหมอ๋อ <laughs> ลื่น ขอโทษขอโทษ เดี๋ยวไปเอาจริงอะ มาตอนนี้เอาจริงอะ พูดงี้มา2 ทีแล้ว <laughs> ไอเอาจริงเอาจริงนะ ไป รับทราบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม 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 โอ้โห โอ้โหแก๊สโซฮอลมันแรงจริง กินยา โอ้ย ปัดให้เราไปโดนอีกเนาะ หลังไปเพื่อน เออ อืม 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 บุญสิริแข็งใจไว้ กินยา อืม แข็งใจไว้บุญสิริ เอาฮอนไป อืม อืม โอ้ย เอาฮอนไป เอาฮอนไป อืม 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 เต็มเต็ม เอาฮอนไป อืม โอ้ย เอาฮอนไป อืม โอ้โห อย่าเพิ่งรีบลุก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  <laughs> กินยาโอ้โห แก๊สเยอะ โอ้ยหันมาพ่นใส่เราอีก เฮ้ยมึนหายแล้ว เดี๋ยวตื่นลูกตื่นมีเรื่องแล้ว Boonsiri แข็งใจไว้สวย ไปโน่นแล้วฮะ ลื่นมาลื่นแล้วครับ <laughs> ลื่นไป2 รอบแล้ว ชาร์จ เต็มหัว โอเคทองลอกแล้วเก็บของอย่าลืมรับมีกันนะฮะ เร็วๆเพื่อนลุยแล้วเร็วๆ เฮ้ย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  เอาฮอนมัน โอเค เต็มหน้า โอ้โหมันสะบัดลงก่อน ว่าจะยิงหัวหน่อย โอ้ย เอาฮอนไป เอาฮอนไป สวย รอเคม แตก เฮ้ยมันไปนู่น <laughs> โอ้โหลอย เอ๊ะโอ้ยเขาหลุดเขาหลุด เอาฮอนไป โอ้ย ล้ม เอาฮอนไป ฟัน ฟัน ชาร์จ ไม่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 โอ้ยจะโอ้ย โอ้ยเกือบตาย กีวิ่งมาเจอพี่ Boonsiri ฟัน <laughs> กระตุกเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหลวกลวกกินยาตู้กินยาตู้ โอ้ กินยาสู้ ฟันมัน
Excellent.
เก็บของครับอย่าลืมรับมีดกันด้วย ใจเย็นพี่บอยใจเย็น <laughs> ใจเย็น <laughs> มาแลกเขาเลย มาแลกเขาดิ <laughs> โอ้ยคึกคึกคึกโอ้โหตามยันหน้าประตูเลย <laughs> รับมีดกันแล้วนะ แล่หาง โอ้ยลื่นแล้ว <laughs> กำลังเจาะเกาะเลยลุง ไม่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 กินยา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  เพื่อนบอกมันจะหลับเพื่อนบอกมันจะหลับ
Be careful.
อย่าหลอกกันนะ เฮ้ย ไม่เห็นหลับเลย โอเคหลับหลับแล้ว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 โอเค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  อุ๊ยหลับแต่ผมเหนื่อยผมหอบมาก เอ้ย ระเบิดครับคนละลูกสองลูกนะฮะ ใครมีระเบิดมาแลกมะนาว กระเด็นทั้งคนทั้งม่อน โอ้ย เอาอย่างนั้นเลยเหรอ ฟัน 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 โอ้ย กินยากินยากินยา กินยากินยา ฟัน ปาบเต็มเต็ม เจาะขาก่อนนะใครอย่าเพิ่งเป็นไรนะ โอ้ยกระเด็น กินยา กินยา เจาะขาหลัง เอ้าเจาะไม่โดนเหรอ ถอยถอยถอยสุดจอเลยถอยถอยสุดจอถอยสุดจอ รับมีดแป๊บ เฮ้ยจะคนจะตายเอาเลือดไป เผลอไม่ได้เลย เจาะขาหน้า กินยา เจาะขาหลัง โอ้มีใครโดนไหมไม่มีนะ ไม่มีจะฟันละ โอ้โหมีผมเนี่ยโดน ไถไปแล้วโอเค ฟัน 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 เฮ้ยลืมฮิวให้แป๊บนึงแป๊บนึงมันติดมัน ขอเต็มเต็มอะ โอ้ย ปลอดภัยกันดีนะ เจาะขาหลังก่อน โอ้ เอาเลือดไป ชาใหญ่โอ้โห เอาเลือดไป ยาเหลือ3 ขวด น่าจะพออยู่เอาเลือดไป เอาเลือดไป หลบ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 มันต่อยมันไต่เสา โอ้ยเต็มหัวเอ้ยเต็มหัวกู รับมีด กำลังไปเพื่อน เจาะขาหน้า เฮ้ หิวให้ดาไปก่อน เพื่อนจะตายหิวหิวเอาเลือดไปโอเคเลือดเต็มเจาะ ขาหลัง ฟันไปฟันไป ฟันไปฟันไป เจาะให้ฟันไป ฟันไปเจาะให้ฟันไป yes เอ้ย กดไลค์กดไลค์ ไม่ต้องดูฉากครับ แล่เลยแล่ด่วนๆ <laughs> สุดยอดสุดยอด ต้องจังซี่ว่ะก็กดไลค์สเต็ปเดิม ความหล่อไม่เคยปราณีใคร เพชรแดงนี่มัน ปิ้ว รอบนี้ได้ครบเลย <laughs> เยี่ยมเลยครับ <laughs> สุดยอด